สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเฉลยโจทย์ระคนชุดที่หนึ่งกันนะคะ อยู่ที่หน้าสิบห้านะลูก อ่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาทำเลยนะคะ คำสั่งเขาบอกว่าจงทำเลขยกกำลังต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปอย่างง่าย และมีเลขชี้กำลังเป็นบวกนะคะ อยู่ในรูปอย่างง่ายคือหาคำตอบได้ให้หา นะคะ หาคำตอบได้ให้หามาเลย หรือถ้าหากว่าเป็นรูปเลขยกกำลังก็ขอให้เลขชี้กำลังเป็นบวก เข้าใจไหมคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง นักเรียนเห็นเลขยกกำลังซ้อนกันใช่ไหมคะเรียกเลขยกกำลังซ้อนกันนะคะ ถ้าหากว่าเลขยกกำลังซ้อนกัน ยกกำลังซ้อนกันแบบนี้เราสามารถให้ใช้เลขฐานเดิม แล้วนำเลขชี้กำลังมาคูณกันได้เลยค่ะ คูณกันแบบนี้นะคะะคำตอบสุดท้ายนักเรียนคะสองตัดสี่ได้สอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบง่ายๆกันเลยว่าห้ายกกำลัง สอง เอ็น จบค่ะหนึ่งข้อ ยากไหมคะ มาดูข้อที่สองค่ะ และถ้าหากว่ามายกกำลังซ้อนกันหลายๆชั้น ยกกำลังซ้อนกันหลายๆชั้นแบบนี้นะคะ เราก็ ทำยังไงเอ่ยลูก เราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือได้เลขฐานเดิม นะคะ แล้วก็เอาเลขยกกำลังมาซ้อนๆกัน ก็คือมาคูณกัน หนูคูณกันปกติเลยค่ะ คูณกับลบหนึ่งนะคะ ถ้าเรียนอยากพิสูจน์นักเรียนอาจจะทำทีละชั้นก็ได้ โดยทำจากชั้นในไปก่อน นะคะ นักเรียนทำจากชั้นในไปก่อน คือตัวนี้ก็ได้สามส่วนสี่ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วมายกกำลังหกก็สามส่วนสี่คูณอีกหก เสร็จแล้วสามส่วนสี่คูณหกก็คูณกับอีกลบหนึ่ง ซึ่งก็มีค่าเท่ากันกับการที่เรานำเลขยกกำลังเนี่ยค่ะ มาคูณกันเลยทีเดียวนะคะ คำตอบจะได้ a ยกกำลังอะไรเอ่ย ขออนุญาตนะตัดก่อน สอง สอง สี่ สอง สาม หก นะคะสำหรับตัวเศษมีเลขอะไรบ้างลูก มีสาม มีหนึ่ง มีสาม มีลบหนึ่ง นะคะ ก็ได้เป็นเลขยกกำลังติดลบอะไรเอ่ย ติดลบเก้า แล้วส่วนด้วยเลขอะไรข้างล่าง ส่วนด้วยเลขสองนะคะ แต่เนื่องจากว่าคำสั่งให้ตอบเป็นเลขชี้กำลังเป็นบวก ดังนั้นหนูจะต้องตอบเป็นบวกโดยการ เป็น จากลบใช่ไหมคะ ทำลงข้างล่างก็มีหนึ่งอยู่ด้านบนนะคะ อ่ะแล้วก็เลขชี้กำลังเป็นบวกตบลงมาข้างล่างเลยค่ะ เก้าส่วนสอง อะไรประมาณนี้ นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สาม ยี่สิบห้ายกกำลัง สอง เอ็น บวกหนึ่งนะคะ ถ้าถามว่าทำยังไงให้มันง่ายกว่านี้ ทำให้ง่ายกว่านี้ก็คือตอบได้อย่างเดียวคือทำยี่สิบห้าให้เป็นฐานอะไรเอ่ย ฐานอะไรดีคะอ่ะฐานห้านะคะ ก็คือห้ากำลังสองใช่ไหมคะ แล้วของเก่าก็จะมี สอง เอ็น บวกหนึ่ง นะคะ นี่คือ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า คือห้ากำลังสองตัวนี้นะคะ แล้วคำตอบสุดท้ายที่เราจะหมายตาจะตอบคือ เราก็เอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันคะ เลขยกกำลังซ้อนกันนะคะ แล้วก็เอาเลขชี้กำลังมาคูณกัน นะคะ เลขชี้กำลังตรงนี้มาคูณกัน นะคะ หนูต้องไปทบทวนบทนิยามมันหน่อยเนาะ ก็คือได้ว่า ห้า ยกกำลังสองคูณกับ สอง เอ็น บวกหนึ่ง คำตอบสุดท้าย โอ้ ขยับไม่ค่อยไปหรอกอ่ะ คำตอบสุดท้ายก็ตอบว่า ห้า ยกกำลัง อย่าลืมนะคะ เวลาคูณต้องคูณแจกแจงเข้ามาในวงเล็บด้วย เป็น ห้า ยกกำลัง สี่ เอ็น บวกสอง อ่า จบแค่นี้ค่ะ นะคะ ต่อไป ต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่เนี่ย ข้อที่สี่ ให้ตอบเลขชี้กำลังเป็นบวกนะคะ ทำได้อย่างมากที่สุดก็น่าจะทำตรงนี้ให้เป็นบวก โดยการทำยังไงเอ่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิม ถ้าเลขยกกำลังมันเป็นลบ นะคะ ในเรียนมองถึงก้อนนี้ทั้งก้อน นะคะ สมมติก้อนนี้ทั้งก้อนเลยอะ สมมติก้อนนี้ทั้งก้อน อะลองดูนะคะ ก้อนทั้งก้อนเลยค่ะ เป็นเป็นหนึ่งร้อย ก้อนนี้นะคะโอเคนิดนึงนะอ่ะก้อนนี้ทั้งก้อน ป๊าบเนี่ยเป็นตัว a เล็กก็ได้ค่ะ ยกกำลังติดลบ ถ้าไม่ต้องการให้ติดลบเราก็ต้องได้หนึ่งแล้วก็ส่วนด้วย a เล็กใช่ไหมคะ อ่ะขีดเส้นใต้หนึ่งแล้วก็ส่วนด้วย ส่วนด้วย a เล็กยกกำลังหนึ่งส่วนสองไอตัว a เล็กของเรามันก็คืออะไรนั่นเอง ครูเขียนไม่ครบนี่คือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะ อ่าแล้วก็มีแปดลบกับ หก เอ็ม ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสอง ก็น่าจะถูก หรือนักเรียนอาจจะหรือหรือหรือนะคะ หรือเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดส่วนด้วย ส่วนด้วยก็คือยกกำลังหนึ่งส่วนด้วยรากที่สองก็ได้ค่ะ ของแปดลบ หก เอ็ม ซึ่งก็ไม่ไม่มีอะไรที่จะตอบ ไปกว่านี้ได้นะคะ น่าจะตอบตัวนี้ได้ โอเค นะคะ ต่อไปข้อที่ห้า ข้อที่ห้า ให้อยู่ในรูปอย่างง่าย ก็มีได้หลายแบบนะคะ บางคนอาจจะแจกแจงเข้าไป เออบางคนแจกแจงเข้าไปค่ะ แจกแจงที่เลขยกกำลังเนี่ยนะคะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งทั้งหมดเนาะ ก็ได้ห้ายกกำลังเจ็ด คูณสี่ยกกำลังเจ็ดคูณสามยกกำลังเจ็ดก็ได้ค่ะ หรือ หรือเพื่อนเอาข้างในคูณกันให้หมดเลย เพื่อนเอาข้างในคูณกัน เอาห้าคูณสี่คูณสาม เอาห้าคูณสี่คูณสาม เพื่อนก็ตอบคุณครูว่าหกสิบยกกำลังเจ็ดก็โอเค นะคะ เช่นเดียวกับข้อที่หก นะคะ ข้อที่หกนี่เอาคูณกันข้างในลำบากเนาะ ก็คือใช้เลขยกกำลังแจงเข้าไปในกำลังภายนอกกับกำลังภายในนะคะ เอามาคูณกัน นะคะ อ่า ก็ได้เจ็ดยกกำลังเลขอะไรเอ่ย เลขสี่ไปคูณกับห้ายกกำลังติดลบ สาม แล้วก็ไปคูณกับสิบเอ็ดยกกำลังเลขสอง นะคะ เสร็จแล้วเราก็มีหน้าที่ทำห้ายกกำลังลบสามเนี่ยให้อยู่ในรูปการบวก เลขชี้เป็นบวกหน่อย นะคะ หนูก็เลยตอบว่าอะไรลูก เจ็ด ยกกำลังสี่คูณกับ สิบเอ็ด ยกกำลังสองส่วนด้วย ห้า ยกกำลังสามค่ะ โอเค แค่นี้นะะถูกหนึ่งข้อ นะคะ ใกล้ละ ต่อไปข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ด หนูก็มองเป็นฐานสาม ก็คือมองว่าตรงนี้คือฐานเอ่อ ตัวเลขตรงนี้ค่ะคือฐานของมันนะคะ คือสามส่วนสี่เป็นฐาน สามส่วนสี่เป็นฐาน เลขฐานเหมือนกันคูณกันก็ได้เลขฐานอะไรลูก ได้เลขฐานเดิม แต่จับเลขชี้กำลังมาบวกกัน นะคะ บวกกันแบบนี้อ่า นักเรียนก็ได้เลขฐานเดิม ยกกำลัง สามบวกกับลบเก้าได้ติดลบหก นะคะคำตอบไม่ต้องการให้มันติดลบ แสดงว่าเราจะต้องทำให้มันเป็นบวกใช่ไหม อ่ะมันทำได้หลายแบบนะคะเอ่อคุณครูอธิบายอย่างนี้ก็ได้ลูก หนูแจงเลขชี้กำลังเข้าไปข้างในแบบนี้ นะคะ มันก็จะได้กลายเป็น สาม ยกกำลังลบหกส่วนด้วย สี่ ยกกำลังลบหกนะ คราวนี้เราอยากให้เขาเป็นบวกเราก็สลับสองตัวนี้ใช่ไหมคะ ข้างบนลงข้างล่าง ข้างล่างขึ้นข้างบนแทน เนาะ มันก็เลยกลายเป็นเศษอะไรคะ เศษสี่ส่วนสามทั้งหมดยกกำลังอะไรคะหก อย่างนี้งงไหมเอ่ย เสร็จอีกหนึ่งข้อนะคะ ต่อไปข้อที่เก้า ขอโทษค่ะ ข้อที่แปด ข้อที่แปดนะคะ ค่อยๆกระจายกันเข้าไป นะคะ ค่อยๆกระจายเข้าไป หรือว่าบางตัวเราตัดทอนกันได้เราก็จะตัด นะคะ เอ่อ เอางี้ตัดแล้วเดี๋ยวงงเนาะ คุณครูทำทีละอย่างดีกว่าค่ะ หนูดูที่เลขฐานห้าก่อน คุณครูขออนุญาตวงนะคะ อ่ะ ห้ากำลังสองคูณกับห้ากำลังลบสองเหลือห้ากำลังอะไร ห้ากำลังศูนย์ ห้ากำลังศูนย์คือหนึ่ง ดังนั้นคุณครูขออนุญาตตัดตรงนี้ทิ้งไม่พูดถึงนะคะ ส่วนข้างล่าง อ่ะ ข้างล่าง ข้างล่างมีห้ายกกำลังหนึ่งคูณกับห้ายกกำลังหนึ่งข้างล่าง แสดงว่าข้างล่างได้ห้ายกกำลังอะไรรอไว้ ห้ากำลังสอง นะคะ อ่ะ กรณีเลขห้าหมดแล้ว นะ เสร็จแล้วมาดูที่ ตรงนี้ อ่ะ ตรงวงเล็บนี้ ตรงวงเล็บนี้นะคะ มันมีเลขสี่คุมอยู่ งั้นหนูก็ต้องเอาสี่กระจายเข้าไป นะ กลายเป็นสองยกกำลังสี่ m ยกกำลังสี่นะคะ ตรงนี้เราใช้ไปแล้ว ตรงนี้เราใช้ไปแล้วนะคะ เราไม่พูดถึงนะคะ แอบตัดทิ้งก็ได้ค่ะ ตัดทิ้งเองนะ อ่า ส่วน n ยกกำลังห้านะคะ คราวนี้ตัวล่างเนี่ยยังคงต้องกระจายเขาก่อน นะ ตัวล่าง อ่ะ กระจายกันเข้าไป ก็ได้ค่ะ หรือเมื่อกี้นักเรียนได้ สอง เอ็ม ยกกำลังสองข้างบนก็ได้ <laughs> งงไหมเอ่ย อ่ะ ค่อยๆค่อยๆก็ได้ค่ะ มันก็เลยคูณกับ สอง ยกกำลังสอง m กำลังสองนะคะ แล้วก็เหลือ ฝั่งขวาสุดเหลืออะไรไว้เอ่ย ขยับไว้หน่อย ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ก็กระจายเข้าไปได้เนาะ ได้เป็น ได้เป็น สอง ยกกำลังสี่ คูณกับ n ยกกำลังสี่ นะคะ เขียนเขียนติดติดกันเนี่ยคูณกันหมดเลยนะ คูณกันหมดเลย อ่ะ เสร็จแล้วเราก็มาดู เลขฐานสองก่อนไหม อ่ะ เลขฐานสองนะคะ สองกำลังสี่กับสองกำลังสี่หมดไหมคะ หารกันหมดไหมโอ้หมด ตัดทิ้งนะคะ เหลืออะไรไว้ เหลือสองกำลังสองไว้ ห้ากำลังสองก็เหลือนะ ไม่มีเพื่อน อ่ะ ได้ห้ากำลังสองกับสองกำลังสองไว้นะคะ เสร็จแล้วมาดูที่ฐาน ฐานเป็น m อ่ะ ฐานเป็น m ฐานเป็น m บ้างค่ะ m ตรงนี้ข้างบนมี m กำลังสี่ ข้างล่างมี m กำลังสอง นะคะ ก็เหลือ m ยกกำลังอะไรข้างบน m ยกกำลังสองนะ เสร็จแล้วมาดูฐานที่เป็น n บ้างค่ะ n ยกกำลังห้า ข้างล่างมี n ยกกำลังสี่ ก็ต้องเอามาลบกันก็เหลือ หนึ่ง n นะคะ จริงๆตอบแค่นี้ก็น่าจะถูกแล้วค่ะ แต่บางคน แต่ว่าเพื่อนบางคนเขาก็มีอะหรือ อะหรือว่า m กำลังสอง n ส่วนด้วย สิบ กำลังสองก็ได้ นะ สิบ กำลังสองก็ได้อะหรืออีกค่ะ มีหลายอะหรือ ก็ได้ m กำลังสอง n ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ก็ถูกค่ะ นะคะ อ่ะ เลือกตอบตามใจ นะคะ ไม่ทันสต็อปไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วดูข้อที่เก้า โอ้ ข้อที่เก้า ค่อยๆคิดทีละ step เลย ข้อเก้านะ อ่ะ ดูที่ตัวแรกก่อนเลยค่ะ คุณครูกระจายเข้าไปก่อนเลยเลขชี้กำลัง เนาะ ตัวแรกได้อะไรคะ ค่อยๆตอบ a กำลังแปด y กำลังสิบสอง นะ แล้วส่วนด้วย อ่ะ กระจายเข้าไป ได้เป็น a กำลังสิบสอง y กำลังเลขสอง ถูกหารด้วย ถูกหารด้วย อ่ะ ตัวนี้ไม่มีอะไรนะคะ ได้ a กำลังห้า y กำลังลบสอง นะคะ แต่ตัวนี้เราแจกแจงเข้าไปได้ ได้เป็น a ยกกำลังลบสี่ y ยกกำลังหก นะคะ ตัวล่างแจงเข้าไปได้นะคะ ได้เป็น a ยกกำลังหก y ยกกำลังแปด ทันไหมเอ่ย ใช้ไม้บรรทัดขีดนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาจัดการทำที่ตัวหน้าก่อนก็คือตัวตั้งเนี่ย นะคะ อันนี้คือตัวหาร ตัวตั้งกับตัวหารนะคะ อ่ะ ดูที่ฐาน a ก่อน ดูที่ฐาน a ก่อน อ่า ตรงนี้เป็น a กำลังแปดกับ a กำลังสิบสอง a กำลังแปดกับ a กำลังสิบสอง ได้ a กำลังติดลบสี่ นะคะ ส่วนตัว y กำลังสิบสองกับ y กำลังสองก็ได้เป็น y กำลัง สิบ นะคะ แล้วก็ถูกหารด้วย นะ มาดูตัวนี้ทีละตัวเลยนะคะ ดูตัว a ดูฐาน a ก่อนนะ a กำลังห้า a กำลังลบสี่เหลือ a กำลังลบห้าบวกลบสี่ได้ หนึ่ง a หนึ่ง a a กำลังหนึ่ง หารด้วย a กำลังหก a กำลังหนึ่งหารด้วย a กำลังหกก็เลยได้เป็น a กำลัง ติดลบห้าอ่า a กำลังติดลบห้านะคะส่วนตัว y y นะคะอ่านักเรียนดู y กำลังลบสองกับ y กำลังหกบวกกันได้ y กำลังอะไร ได้ y กำลังสี่ นะคะแอบคิด y กำลังสี่ตัวล่างมี y กำลังแปดอีกทีหนึ่งแสดงว่าได้ y กำลังติดลบแปดอย่างนี้ เอ้ยขอโทษค่ะได้ y กำลังติดลบสี่เนาะเสร็จแล้วนักเรียนก็ดูค่ะหารกันเอามาหารกันใช่ไหมแสดงว่า a กำลัง ก็แสดงว่า a กำลังลบสี่เอาไปลบกับลบห้า นะคะคูณกับ y กำลังสิบลบกับลบสี่ นะแต่ถ้าหนูงงนะคะหนูอาจจะแปลงตัวนี้ให้เป็นแบบนี้ก็ได้ อ่าให้เป็นตัวข้างบนแล้วก็มีตัวข้างล่าง อย่างนี้ นะคะคิดอย่างนี้ก็ได้ค่ะก็คล้ายๆกันถูกไหมลูก แปลให้อยู่รูปเศษส่วนอ่ะสุดท้ายแล้ว a ของเรา นะคะกำลังอะไรเอ่ยอันนี้กลายเป็นบวกก็เหลือลบสี่บวกห้าก็เหลือ หนึ่ง เอ นะคะสำหรับตัว y ตรงนี้กลายเป็นบวก ก็ได้เป็นสิบสี่ อ่ะจบ ต่อไปข้อที่สิบ เอ็ดอ้าวผิดที่ค่ะ <laughs> อันนี้อันนี้เป็นคำตอบของข้อข้างบนเนาะ เออโอเคงั้นเดี๋ยวดูคุณครูขยับหน่อยนะคะ ขยับของเขามาอยู่ข้างบนตรงนี้นะคะ งงไหมเนี่ย อ่ะไม่งงนะคะอ่ะเท่ากับ นะคะเสร็จแล้วข้อนี้ ข้อสิบ ข้อสิบอ้าวตรงนี้เลยค่ะ ครั้งเดียวจบไหมคะม้วนเดียวจบเลยเอาไป แปดบวกสองบวกหนึ่งลบสิบห้า นะคะเลขฐานเหมือนกันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกัน เลขฐานหารเหมือนกันหารกันจับเลขชี้กำลังมาลบกัน อ่าสรุปแล้วตอบได้ y กำลังลบเลยลูก ลบสี่นะคะถ้า y ลบสี่ตอบงี้ไม่ได้ค่ะต้องตอบว่า เศษหนึ่งส่วน y กำลังสี่ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะข้อสุดท้ายอ่าพิจารณาฐานที่เป็นเลขสามก่อน อ่าฐานที่เป็นเลขสามก็จะได้สามกำลังลบเจ็ดบวกสองลบห้านะคะไปคูณกับคูณกับสองยกกำลังอะไรบ้าง สองยกกำลังอะไรบ้าง สองยกกำลังลบห้า ข้างล่างเป็นลบเจ็ดคือลบกับลบเจ็ด นะคะเขาคูณกันแบบนี้เนาะ ถ้าใครไปไวทำต่อไปเลยนะคะ อ่าได้ลบอะไรลูก ลบสิบคูณกับสองยกกำลังเลขสองนะตอบแบบนี้ขอโทษทีค่ะตาลายหมดแล้วอ่าหรือตอบอีกทีหนึ่งต้องตอบว่าสองยกกำลังสองส่วนสามยกกำลังสิบนะคะน่าจะประมาณนี้นะคะลูกอ่าคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะเฉลยโจทย์ระคนชุดที่สองสู้ๆนะคะเด็กๆสวัสดีลูก